กรณีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา แม้ว่ารัฐบาลยังไม่ได้ประกาศเป็นสงครามก็ตามนะคะ แต่สงครามข่าวในโลกโซเชียลได้เกิดขึ้นแล้วค่ะ ต้องไม่ลืมว่าลูกสาวคนหนึ่งของวุ้นเส้น คุมเรื่องโทรคมนาคม และสื่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็น่าจะใช้แนวคิดที่ว่าใครฟ้องก่อนได้เปรียบ มีสำนักข่าวใหญ่ๆ หลายสำนักลงข่าวถูกต้องชัดเจนนะคะ แต่ว่าบางสำนักข่าวในต่างประเทศยังให้ข่าวประมาณว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ตรงนี้เป็นมีมที่วุ้นเส้นพยายามที่จะสร้างภาพจำให้คนทั้งโลกค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยค่ะ และที่น่าตกใจก็คือมีคนไทยพยายามที่จะสร้างคอนเทนต์ให้จัดการกับแรงงานชาวกัมพูชาในประเทศไทย และบางคนก็ไปไลฟ์สดการปฏิบัติหน้าที่ของทหารแล้วก็ศูนย์อพยพประชาชน ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากนะคะ สถานการณ์ที่อาจจะสร้างความสับสนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ หน่วยงานของรัฐควรบูรณาการข้อมูลข่าวสารในลักษณะ one voice one message หรือว่าข้อมูลหนึ่งเดียวที่น่าเชื่อถือให้ครอบคลุมทั้งมิติสังคมเศรษฐกิจ แล้วก็ความมั่นคง อย่างเช่น มีการมอบหมายให้บุคคลที่น่าเชื่อถือเป็นคนให้ข้อมูลอย่างเป็นทางการค่ะจำนวนผู้เสียชีวิตผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ การดูแลเยียวยาช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย เตือนเรื่องการเดินทางเข้าออกระหว่างสองประเทศ และสิ่งที่สำคัญก็คือการขอความร่วมมือจากประชาชนภายในประเทศ อะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้ และประเด็นที่ต้องขีดเส้นใต้เอาไว้เลยก็คือการตอบโต้ในเวทีระดับโลกนะคะ ผ่านการทำข่าวแจกหรือว่า press release และอย่าตั้งรับอย่างเดียวค่ะ ต้องเป็นประเด็นเชิงรุกด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าวันนี้เรากำลังสู้กับตระกูลที่มากด้วยประสบการณ์ในการปกครองประเทศแบบฉบับลับเฉพาะของตระกูลวุ้นเส้น ความจำเป็นเร่งด่วนที่ควรทำก็คือ one voice one message หรือว่าข้อมูลหนึ่งเดียวที่น่าเชื่อถือทั้งภายในแล้วก็ภายนอกประเทศฝากไว้ให้คิดค่ะ